ในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ริมทุ่งนา มีนกกระจอกตัวหนึ่งชื่อจอกจ้อยอาศัยอยู่บนต้นมะขามที่สูงใหญ่ เขาเป็นนกที่ขยันมากๆ ตื่นแต่เช้าไปหากิน และมักจะช่วยเหลือสัตว์ตัวเล็กๆที่ต้องการความช่วยเหลืออยู่เสมอ วันหนึ่ง ลมฤดูฝนพัดแรงจนต้นไม้โยกไหว ใบไม้ปลิวไปทั่ว สัตว์เล็กๆต่างก็หาที่หลบซ่อน จอกจ้อยเห็นลูกนกตัวหนึ่งตกจากรัง เขาไม่รอช้า บินไปช่วยทันที เสียงลมพัดผ่านทุ่งข้าวดังสู้ สู้ เขาบินตามลงไปเห็นแมลงปอสีน้ำเงินตัวหนึ่งนอนอยู่ใต้ใบข้าว โดยที่ปีกข้างหนึ่งหัก ทำให้บินไม่ได้ เขาโน้มตัวลงไปแล้วพูดเสียงนุ่มว่าไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะพาเธอไปที่ปลอดภัย เขาค่อยๆใช้จะงอยปากประคองแมลงปอขึ้นไปบนใบกล้วยที่นุ่ม แล้วบินไปยังโพรงไม้ที่มีแสงแดดอุ่นส่องถึงตรงนี้อุ่นสบาย เธอจะได้พักฟื้นโดยไม่ต้องกลัวอะไรเลยเสียงใบไม้ไหวเบาๆเหมือนเสียงปลอบโยน แมลงปอหลับตาลงอย่างสงบ พี่ควายยืนอยู่ไม่ไกล มองด้วยสายตาใจดี เหมือนจะยิ้มให้ทั้งคู่ ขณะที่สายลมเห็นก็หัวเราะเยาะเจ้าตัวเล็กจ้อยแบบเจ้าจะไปช่วยใครได้ข้าแค่พัดนิดเดียวก็ปลิวไปแล้วแต่จอกจ้อยไม่ตอบโต้ เขาเพียงยิ้มและพูดเบาๆว่าลมอาจพัดแรง แต่ใจที่มีเมตตาช่วยให้เรามีความกล้าหาญ ฝนเริ่มตกเป็นละอองเล็กๆติง ติง จอกจ้อยบินผ่านทุ่งนา เห็นหนูนาเด็กตัวหนึ่งนั่งตัวสั่นอยู่ใต้กอหญ้า เปียกโชกจนขนติดตัว เขาโน้มตัวลงแล้วพูดเสียงเบาเหมือนกล่อมว่าเธอหนาวใช่ไหม มานี่สิ ฉันรู้ที่แห้งและอุ่น เขาบินนำไปยังกระท่อมร้างที่มีฟางแห้งกองอยู่ตรงนี้ นุ่มเหมือนอ้อมกอดของแม่เลยนะ จอกจ้อยค่อยๆใช้ปีกกวาดฟางให้เป็นรังเล็กๆ แล้วนั่งเฝ้าอยู่ใกล้ๆเสียงฝนยังคงตก แต่ในกระท่อมมีแต่ความอบอุ่นและความเงียบสงบ เมื่อฤดูฝนผ่านไป หมู่บ้านกลับมาสดใสอีกครั้ง สัตว์น้อยต่างพูดถึงความกล้าหาญของจอกจ้อย และสายลมก็เริ่มเงียบลง ไม่เยาะเย้ยใครอีกต่อไป เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความเมตตาไม่ต้องมีเสียงดังหรือยิ่งใหญ่ แต่สามารถทำให้โลกใบเล็กๆของเราเป็นที่ที่สวยงามได้เสมอ